สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะเมื่อนี้ แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางเลขเด็ดเลขดังอยู่ที่วัด ปู่ลึกลับนะคะ ก่อนจะพา เอฟ ซี ไปเมืองแนวทางของปู่ลึกลับนะคะแต่แอดจะพา เอฟ ซี เข้าไปดูแนวทางอยู่ที่ต้นไม้แล้วก็อยู่ที่ใบไม้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเมืองเอานะคะ ว่าจะตีเป็นตัวใดใดแน่นะคะสำหรับ อยู่ต้นไม้แล้วก็อยู่ในใบไม้นะคะ อยู่ในใบไม้นี่จะเห็นเป็น ตัวเลขชัดเจนเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะพา เอฟ ซี เดินเข้าไปดูนะคะว่า จะเห็นแนวทางเป็นตัวใดนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเขามาเรียกกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะเดี๋ยวแอดจะพา เอฟ ซี ย่างเข้าไปเมืองไกลๆนะคะ ว่าจะเห็นแนวทางเป็นตัวใดนะคะ รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ครับ
เลขดับงวดก่อนก็เอาอยู่ดิ
เลขเลขดับเขาบ่หลวงปู่
เลขดับบดห้วยเอาอยู่เลยแล้ว
ดับดับอยู่ยังบ่
บ่มีจักตัวอยู่เห็นแล้ว ซุมพศกับมนตการก็เอาไป
สิได้มาขอเลขดับนำหลวงปู่แล้ว
โอ้ยมันแบบ ให้พศไปก็ว่าเจ้าจะไปลงคลิปแล้วเขาเจ้าสิด่าเนี่ยเทียนออกเลขดับตัวนั้น
<laughs> เอาไป ลองเอาไปตัดลองเบิ่งครับผม
เออบด
ไปตัดไปเลย
อันนี้คือกันนี่ ผมเพิ่นมาทายก็จะบอกว่าลงทุนหน่อยๆเพราะว่ามันมันถือกับเลขดับพอดีนะ
อ๋อ เป็นกับเลขดับ
เออเลขอันสองห้าห้าสองมันถือกับเลขดับพอดี
อ๋อเป็นเลข มันก็เป็นตัวเลขงามเลยหลวงปู่
ตัวหนึ่งมันเป็นหกมันวะ คือเลขหกวะ หันมันดีๆนั่นเลขหก แต่ว่าซุ่มไม่ออกก็เจ้าเบิ้งแล้วก็เจ้า
อืม
บ่บากเด้อ
เห็นแล้วไปเลยบ่หลวงปู่
เฮ้ยก็เจ้าเห็นเราได้แล้วก็เจ้าไปอะไรแล้ว
อืม เห็นตัวใดแอด หืมแอดไม่เห็นตัวใดเพิ่นมัก มีมีเส้นทางนี้
เยอะนั่นแหละ
โอ้ทางนี้ยังหาสองชัดเลย
อืม เบิ่งเอา ชัดวะ
ทางนี้หาสอง แต่นี่ก็เป็นเลขสองไทยที่นี่นี่ตัวใหญ่นี่
อ่า
เลขสองไทยนี่ ถ้าเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้เป็นเลขสาม
เบิ่งไกลๆเบิ่งไกล เบิ่งไกลๆเป็นเลขหกนี่
ครับ
เบิ่งทางไกลๆน้ำปู
เลขหก
ว่าเป็นว่านเป็นหกหนึ่งก็คักเลยเว้ย
เอาให้เอฟ
เบิ่งไกลๆวะ
ซีตีซอยกัน กล้วย กล้วยหน่วยหนึ่งนี่บักสมสองหน่วยอยู่นำกันนี่
บักสมก็มีเลขเจ็ดกับเลขเก้าน่ะ ก็จะเบิ่งเบิดเด้อซุ่ม เรื่องมาแล้วเห็นบ่
อืม
เห็นบ่บักสมน่ะเออเออนั่นล่ะนั่นล่ะเห็นบ่
นี่มัน เป็นเลขเจ็ดคือหลวงปู่ไว้เลย
แม่นบ่
แม่นครับ
นั่นแหล้ว ต้องเขาต้องเบิ่งดีๆ
อืมเลขเจ็ด
อันนึงเลขเก้าเห็นบ่ตัวนี้หน่อย
นี่ว่าครับ
เออนั่นล่ะ
อันนี้เลขเจ็ด
อันนี้เลขเจ็ดใหญ่บ่
แต่เลขเจ็ดน่ะงามครับ
อืม ตัวใต้เห็นดิ ใต้ก็เลขเจ็ด
ตัวใต้เลข
เลขหยัง
เลขหกบ่ครับมีหัว มีหัวหน่อยๆหกกับหนึ่งนะครับ
เรื่องแล้ว มึงพิจารณาเบิ่งเอา
แล้ว
เพราะว่าซุ่มเขาเจ้าซุ่มไม่ออกเขาเจ้ามา เก็บบุบกเขาเจ้าอืม
อือเพิ่นมาเจ็บบกบกเพิ่นเลยเห็น
อืม
วันนี้อยู่เทิงเพิ่นทาแป้งไว้ให้แล้ว
อืม
บ้านที่แจ้หน้าซอยกันซอยเบิ่งซอยกันบัดทีนี้
มันมัน
ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์
มันตัวใดเด้อ
มานำนะครับ
มันไปนำเด้อมันไปนำไปนำ
อาจจะ เป็นนำ บุญไผบุญมันอยู่โชคไผโชคมันได้แบบนี้
เออ ถ้าบอกเขาเจ้าโป่งๆแล้วเขาเจ้าบ่ซื้อก็มี
อัน ครับ อันผู้สิได้เพิ่นเห็นปั๊บเพิ่นซื้อเอาเพิ่นถือโลด
โอ้ยคือเอาปั๊บมันถือปั๊บเลย ไม่ออกเขาเจ้าอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ ว่า
อืมอยู่หน่วยกล้วยก็มีเลขเจ็ด นะ เห็นไหมครับ
เห็น
เจ็ดเนี่ยเจ็ดตัวบ่งามเลยนี่ เนี่ยศูนย์เจ็ดวะนี่ เก้าเอ้ยกล้วยกล้วยกับเก้า อืมเลขเจ็ดโอ้งามครับ ตัวแดงจึงคืงเลยนี่ อ่ะเป็นเพียงแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม อ่ะแอดไม่เพิ่น เห็นตัวใดแอด
หืม
เห็นตัวใด
เห็นตัวเดียวกันกับ แอดกาเห็นนั่นน่ะ แต่ว่าตัวใหญ่นี่คือเลขแปดเนาะ
หืม
ตัวใหญ่คือเลขแปดนี่เด้
คือเลขแปดวะนี่
อืม อืม มันขึ้น
อืมเราเพิ่นมาโชคไปโชคมัน กกบกใหญ่
ห้าสองแปดว่ะ
นั่นกกอันให้อ้อม
ครับ ต้นให้ขึ้นแซ่บขึ้น อีกจักสิบปีนี่ก็สิมีแต่ต้นให้แล้วผมว่าต้นให้สิ ขึ้นเพิ่นหมด เพิ่นเอาเพิ่นขึ้นไปหมดแล้ว อืมไก่เพิ่น มองหากินหลายปานยังไก่บัดนี้ จดไว้แอดเห็นตัวใด ใส่กระดาษไว้
มีปากกา นี่นะคะสำหรับแนวทาง วัดปู่ลึกลับนะคะ แอดเห็นอยู่ อยู่ในใบไม้นะคะก็คือห้าสองแปด กับหาสองนะคะ อยู่ในกล้วยนะคะ ก็เห็นเป็นศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็ในส้มนะคะก็คือ เก้า เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ก็ลอง พิจารณาเมืองนะคะสำหรับแนวทาง อยู่ในใบไม้แล้วก็ในกล้วยแล้วก็ในส้มนะคะ ถ้า เอฟ ซี มาก็ลองพิจารณาเมืองนะคะสำหรับแนวทาง อยู่ในใบไม้นะคะงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมพศหกห้านะคะ นี่นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใด เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ถ้าแอดบ่ผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าแอดบ่ติดติดขัดขัดๆกะ ขอกราบ ขอกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะให้ เอฟ ซี ท่านอื่นๆได้เข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจบลงเพียงเท่านี้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ